Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
อาร์ บี แปดแปด เดิมพันเกมกีฬาผ่านมือถือของคุณ ทุกที่ ทุกเวลา ทุกขั้นตอน สมัครโทรฟรี รันบอล อาร์ บี แปดแปด
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับผมวันนี้ก็อากาศแจ่มใสแต่เช้าเลยนะ
นั่นแล้ว ใช่ครับ
เมฆฝนนี่เริ่มมาเข้ามาแล้วครับแล้วก็อากาศดี
<laughs> เป็นบางที่ใช่เป็นบางที่
นะครับผมก็ดีกว่า กลับมาด้วยอากาศร้อนๆนะผมก็วันนี้วันสดใสวันสีชมพูอากาศก็แจ่มใสเช่นเคยผมมาพบกับเราเช่นเคยนะผมอยู่วันนี้อยู่กับผมป๊อกกี้ครับ
อ่า ครับผม อือฮึ แล้วก็ทิ้งมุมธงครับผม
ครับผมวันนี้นะคุณทิงเนี้ยนานๆทีขึ้นมาที
นานๆจะขึ้นมาที
วันนี้ผมให้คุณพูดคนเดียวเลยกัน
เอ้ย ไม่ใช่ละ
อ๋อ
แล้วคุณจะมานั่งทำไมเลย
น่าเป็นเพื่อนโอเคแล้วครับผมวันนี้ก็อัปเดตข่าวสารนะครับผมผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผม
อ่าฮะ อ่ามีบอลเตะด้วยเมื่อคืนนี้
มีครับเป็นคู่ที่เลื่อนมาจากเมื่อวันอาทิตย์นะครับผมก็เป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับผมก็เป็นคู่ใหญ่นะผมก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดพบกับทางด้านของบายากาโน่นะครับผม
อืม อ๋อครับ อืม
ก็เรอัลมาดริดนะผมเมื่อวานนี้ก็บุกไปเยือนทางด้านของราโยบายากาโน่นะครับผมว่าเออคู่นี้เลื่อนมาเนื่องจากไฟดับอ่าเมื่อ
ครับ อืมไม่ได้จ่ายค่าไฟ
ใช่แต่ก็ไฟตัดกัน
อืม เอ้ย
นะแต่แต่นี้ก็เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับผมวันนี้โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงนะครับผมก็กลับมาชนะอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่สะดุดไปบ้างนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาดริดก็สามารถเปิดเออสามารถไปเยือนนะครับผม
ครับ อืม ตามคาด ครับ
บายากาโน่ก็เก็บชัยชนะได้ สองศูนย์ นะครับผมได้ประตูแรกนาทีที่สิบสามจากคาเรมเบนเซม่า
อืม อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบครับได้ลูกจุดโทษเอาแล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโด
อ่าก็
เป็นผู้สังหารจุดโทษไปไม่พลาด
อ๋อเช่นเคย
นะครับผมครับผมก็ทำให้เรอัลมาดริดเก็บสามคะแนนได้นะครับผมก็เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ก็ขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดคะแนนมีเจ็ดแต้ม
อืม
นะครับผมก็จามจากฝูงบาร์เซโลนาไก่คะแนนเอง
อืมก็แพ้แพ้ไม่ได้เลยนะสามคะแนนนี่ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับบาร์เซโลนาเนี่ยอ่า
เอง ใช่นะเพราะว่าเขาทีมเทพอยู่แล้ว
ทีมเทพ
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะผมก็เป็นลาคอรุญญานะครับผมก็แพ้กับทางด้านของเซบีย่าไปศูนย์ประตูต่อสองเช่นกันสกอร์ลอกกันมาเลย
ครับ อ่าอืม อืม
นะครับผม
เอาทีมเยือนเป็นของทีมเยือนมาเลยเมื่อวานนี้
ใช่ครับผมแล้วก็มีคู่หนึ่งครับคู่นี้ก็เลื่อนมาเหมือนกันเป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับผม
ครับ
ก็เป็นทางด้านของกายาลี่นะครับผมพบกับทางด้านของโรม่า
อือฮึ
นะครับผมกายาลี่นั้นก็คือเลื่อนมาเนื่องจากเอ่อผิดพลาดทางเรื่องสนาม
อ่า
อ่านะครับผมแล้วก็เจอกับทางด้านของโรม่าทีนี้ก็เมื่อวานนี้เอ่อได้เอ่อเขาเลื่อนมาเนื่องจากมีเหตุการณ์สำคัญนั่นคือทางด้านของเอ่อกายาลี่เนี่ยอ่าทางของสหพันธ์ของ
อือฮึ ครับ
เอ่อเอ่ออิตาลีเขาบอกว่าห้ามให้แฟนบอล
ครับ
นะครับผมเข้ามาชมเพราะว่าเนื่องจากสนามกายาลี่เนี่ยกำลังปรับปรุงซ่อมแซมใหม่เป็นสนามใหม่เขาว่าหวั่นที่ว่าจะ
อ๋อ อ่า มีถล่ม
เกิดเหตุการณ์นะถล่มขึ้นมา
อาจจะเหมือนฮิวฮิวโบโรอะไรเงี้ย
ใช่เขาคงต้อง save ไว้ก่อนแต่เป็นทางด้านของประธานของกายาลี่ครับ
อืมครับ อ่า
ไม่เชื่อฟัง
อืม
ก็เลยบอกว่าเข้าไปดูกันเยอะๆเลย
อืม
อ่าไม่ต้องกลัวนะ
เขากลัวไม่ได้ค่าบัตรหรือเปล่า
สงสัยประมาณ
เล่นในบ้านด้วย
สงสัยเขาคงแบบว่ากูเสียตังค์ไปเยอะอะไรแบบนี้กูไม่มีตังค์ทำต่ออะไร
อ๋อมันก็เป็นการละเมิดคำสั่งของกันโชใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมก็เลยทางด้านแกโชนะครับก็เลยมีกฎออกมาตัดสินเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ก็เลยปรับแพ้โรม่าไปเลยสามประตูศูนย์
อ๋อ
อืม
แล้วชนะเหมือนชนะบายไปเลย
ใช่โรม่าชนะบายไปเลยสามลูกนะครับผมเพราะว่า
อือฮึ โอ้ไม่ต้องเสียเหงื่อ
นอกเหนือคำสั่งเขานะครับผมก็ถือว่าคำสั่งเขาไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วประมาณนี้นะผมก็ทำให้โรม่านั้นเก็บชัยชนะไปเลยนะครับผม
อืม <laughs> อ่า ก็ดีเหมือนกัน
อ่าสามศูนย์นะครับผมก็ยิ้มยิ้มไปโรม่าบอกสบาย
ไม่รู้ เออแล้วพี่พี่วินเขาจะได้ตังค์ไหมเนี่ย
อ่ะโอ้เอออันนี้ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ kick off อ่ะแล้ว
ลองโทรไปหา
<laughs> ไม่ได้ kick off แล้วแบบ
ว่าไม่คิกออฟแต่ชนะสามศูนย์ด้วย
สามศูนย์เนี่ยเออ
ต่อเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผมส่วนทีนี้ก็เรามาควันหลงกันบ้างนะครับผมก็เป็นทั้งเรื่องของ
อ่า อือฮึ
ข่าวว่างของแดงเดือดนะครับที่ผ่านมานะครับผมก็
ครับอ่า โอ้ยังไม่จบ
ผู้เล่นบาดเจ็บอ่าตอนนี้ก็คงจะติดตามนะครับผมก็เป็นคณะของลิเวอร์พูลครับที่บาดเจ็บนะครับผมนัดนั้น
อ่าเยอะแยะเลยข่าว อืม แพ้ด้วย
แพ้ด้วยบาดเจ็บด้วยโดนใบแดงด้วยได้จุดโทษด้วยโอ้โหครบสูตรของการฟุตบอลเลยนะสำหรับลิเวอร์พูล
โอ้โหเยอะ โคตรสุด ดวงอะไรจะซวยขนาดนั้น
นะครับผมแหมดวงอะไรซวยมานั้นไม่อยู่นะ
อืม
ล่าสุดนะครับผม
ก็เห็นใจเขาแหละเออ
อ่าใจแต่ในใจนะก็นะ
นะ <laughs>
สำหรับลิเวอร์พูลนะผมล่าสุดนะครับเอ่อมาร์ตินเคลลี่นะของแบ็คขวาดาวรุ่งนะครับที่
ครับ
เอ่อเล่นได้ดีนะ
เล่นดีเล่นดีเรื่องนี้
เล่นดีมากหลายนัดผมล่าสุดนะครับก็ถือว่าเกิดข่าวร้ายแล้วล่ะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลผมเพราะว่าการบาดเจ็บล่าสุดนั้นอาจจะยาวไปถึงปีหน้าเลย
อืม อ๋อ
นะครับผมก็สามเดือนเนี้ยไม่มีเขาอย่างแน่นอนนะผมอันนี้คืออย่างน้อยนะแต่ถ้าอย่างมากครับเขาบอกว่าอาจจะทั้งซีซั่น
อืม อ๋อเพราะว่าเขาเขาบอกว่าไปผ่าผ่าตัดหัวเข่าด้วย
อืม ใช่นะผมว่าวันนัดนั้นลงมาได้แค่นี้เอง
ว่า เป็นเป็นจังหวะที่ คือฟานเบอร์ซี่ไปขัดขวาง
อ่าใช่
ทางวิ่งเขาไงแล้วขาเขาเยอะเออหัวเขาบิดเนี่ยจังหวะลงไงจังหวะ
หัวเข่าบิดนะ เรื่องเข่านี่คือรักษานานกว่าเท้านะข้อเท้านะเพราะว่าหัวเข่ามันเป็นจุดสำคัญเลยนะก็เลยต้องแบบนะการโชว์ฟอร์มดีๆ
ใช่ใช่ ใช่
อ่าลิเวอร์พูลตอนนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีต้องมาเสียผู้เล่นอย่างที่อีกนะครับผมยังไงก็ต้อง
ใช่ แล้วนี่ อีกคนนึงก็
อีกอีกคนนึงแอคเกอร์อ่าแอคเกอร์นี่คือยังห้าสิบห้าสิบอีกข่าววงในคือผู้บอกว่าทั้งซีซั่นเหมือนกัน
ก็เออใช่แอคเกอร์แอคเกอร์ อือฮึ อือฮึ
นะเพราะว่าอาจจะเจ็บยาวทั้งซีซั่นแต่อีกข่าวนึงก็ออกมาว่าเล่นได้
อื
อ่าพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแต่ยังไงต้องติดตามดีๆว่า
ม เราก็ต้องลุ้นอ่ะ
จะแป๊บเดียวหรือว่าอะไรยังไงแต่คือสัปดาห์นี้สองอาทิตย์สองคนเนี้ยไม่ไม่ ไม่มีชื่อเล่นแน่นอน
อืม
ไปเจอกันนอริชอีกคนนึงคือบรินี่อีกคนนึงที่ได้รับอาการบาดเจ็บเหมือนกันโหเสียหายนะผม
อ๋อ แต่น่าจะชนะได้แล้วนะหงส์อ่ะแต่ว่าเจอกับนอริชนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่นะครับผมก็แย่งพื้นที่อันดับสุดท้ายกัน <laughs> นอริชก็ยังไม่ชนะใครนะ
ใช่ก็คือแบบ
นะ
สามแต้มนี่สำคัญเลยอ่ะ
ต้องใช่เขาต้องสำคัญกันทั้งคู่ไงยังไงก็ต้อง ต้องดูกันนะครับผมเอามีความโหลของเกมแดงเดือดไหมครับ
นี่เลยต่อเนื่องนะครับก็ยังเป็นข่าวของแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า
อ่าก็มาดูทางด้านของมาร์คฮาซี่นะครับก็ผู้ตัดสินนะครับที่อื้อฉาวก็ทนอยู่เฉยไม่ได้นะครับเรียกร้องให้ตำรวจนะครับดำเนินการสืบสวนค้นหาความจริงครับที่มาที่ไปครับของเจ้าของทวิตเตอร์ครับที่ทวิตข้อความขู่เอาชีวิตคือไม่ได้ไม่ได้เชิงขู่เอาชีวิตเขาบอกขู่สาปแช่งสาปส่งอ่ะก็คือสาปส่งให้เป็นมะเร็งตายไปเลยอะไรเงี้ย
อืม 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 <laughs> มันต้องทำไมต้องให้เป็นมะเร็ง
ก็คือแบบอ่าตอนเนี้ยเขาเป็นมะเร็งนี่ไงลำคออยู่แล้วอ่า
อ๋อแต่คือกำลังรักษาอยู่
กำลังรักษาเกี่ยวกับมะเร็งลำคอก็เจอแฟนหงแดงสาปส่งไปเลยเพราะว่ากรรมการวัยห้าสิบเอ็ดปีนะก็ตัดสินเขาบอกว่าค้านสายตากองเชียร์เจ้าถิ่น
อืม อ่าฮะ อ่า
ในเกมนั้นก็คือควักใบแดงไล่จอนโจชวีออก
อ่า
จังหวะที่เข้าบอลห้าสิบ ห้าสิบนะครับ
ครับ
ช่วงท้ายครึ่งแรกนะแล้วก็อีกจังหวะนึงก็คือเป่าจุดโทษ
อ่ามีการกังขาอีก
ให้วาเลนเซีย อ่าก็ คือทั้งสองทั้งสองจังหวะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดของกรรมการ
อ่า
อืมเขาก็เลยแบบโมโหอ่ะ คือแพ้ใครด้วยแพ้แมนยูด้วยโมโหสาปส่งเลย
อืม นะ <laughs> เพราะว่านึกว่า
จากชาวเน็ตทั้งอะไรนะทั้งชาวเน็ตอังกฤษ
ใช่
อังกฤษไม่เท่าไหร่ครับชาวเน็ตในไทยนะครับหนักกว่าอีก
เยอะเหมือนกันนะ
โอ้
ยังไงก็ต้องนะต้องดูกันไปยังไงก็ถือว่าได้ผู้ตัดสินสีแดงมาเพิ่มอีกคนหนึ่งสำหรับที่เขาคุยคุยกันนะ
นะ อ่า อืมก็ ทันเซอร์ก็เล่น Facebook ด้วย Twitter ด้วยตอนนี้ก็รับ
นะ
add เฮาซี่เป็นเพื่อนแล้ว ตอนนั้นก็เป็นใครนะ
ฮะ
เอ่อฮาร์วาร์ดเว็บอ่าก็
เออเอาเว็บอ่า
add เป็นเพื่อนกันก็คุยกันอยู่
อ่าตอนนี้
อ่าก็คุยกันอยู่
คนใหม่มาแล้ว
อันนี้เหน็บกันเฉยๆนะครับเหน็บกันเฉยๆแต่คิดเป็นจริงเป็นจัง
นะครับผมแล้ว
อ่ะ
นัดต่อไปแล้วคงอาจจะใช่สองคนนี้อีกหรือเปล่า
และอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ใหญ่ในวันนั้นด้วยในวันอาทิตย์ก็คือระหว่างอาร์เซนอลที่บุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าอ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมนั้นก็มีปัญหาอีกแล้วครับเขาบอกว่าเรือป่วนนะผ่านหัวข่าวว่าเรือป่วนโอ้เกรียนแตกหลังเกมเจ้าปืนอ่าเขาบอกว่าเป็นข่าวของเดลิเมล
ครับผม อ่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ อืม อืม
ก็ในเกมนั้นเขาบอกว่าโรเบโตมันชินีนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงขั้นฟิวขาด
อืม
ผลักอกบาโลเตลลี่ในอุโมงค์ด้วยในอุโมงค์ในสนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับระหว่างการเดินเข้าไปห้องแต่งตัวภายหลังจบเกม
อืม
จบเกมที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เขาบอกว่า สื่อคาดนะบอกว่า เกียนโอเนี่ยโวยวาย เพราะว่าทำไมถึงได้ลงแค่ห้านาทีเท่านั้นอะไรเอออะไรอย่างเงี้ย
แป๊บเดียวประมาณทั้งที่เป็นแมตช์สำคัญอย่างนี้
อืมโวยวายมากก็คือประมาณคือเขาเป็นคนชาติเดียวกันด้วยนะ
อ่า
อืมคือแบบมีปัญหาตลอดเลย
เขาก็รักกันตลอดนะเสร็จแล้วก็ออกมากอดคอกันไม่มีแต่ก่อนหน้านี้ก็ก่อนเกมที่จะเกิดขึ้นวันนี้ก็มีข่าวว่าเขาทะเลาะกันอยู่แล้วนะ
เออ เออทะเลาะกันอยู่
เออแล้วก็โดนดอกเป็นสำรองแล้วก็มาได้ลงห้าชาแล้วเตเบสไม่ด่าเลยเตเบสไม่ได้ลงเลย
เออ อืม อืม ด่าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวโดนพักยาว มีประสบการณ์มาแล้วไงเออสำหรับเตเวสไง
เกนโอเขาก็รักอะด่าไงเหมือนลิ้นกับฟันสองคนนี้เขามีอะไรกันไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
น่าคิดนะ
ผมไม่ ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะเออเพราะว่าผู้หญิงก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เนอะ เออนะ
จะบ้าเหรอคุณคิดดูแล้วถ้าเกิดบาโลเตลลี่เป็นเกย์นะ
โหย ผมคิดไม่ออกอ่ะ มันนี่
มัน มัน
ผมไปสู่กันใครไม่รู้ไปรับ
เออ
คุณนี่
โอเคมันจะเป็นโบ๊ทอ่ะ
ขี่เรือเรือใบสีฟ้า
อ่ะพอนะครับเรื่องนี้ผ่านไปแล้วข้ามไปฝั่งรัสเซียบ้างนะครับล่าสุดนะครับ เขาบอกว่ามีพาดหัวว่าเดนิซอฟนะฉุนที่เซนิตให้ค่าแรงฮักเยอะเวอร์นะ
อ่ะ อืม
ก็มาดูทางแคมป์ของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับก็
ครับ
ทีมในลีกรัสเซีย ภายหลังอีกอเดนิซอฟนะครับก็เป็นกองกลางรองกัปตันทีมด้วยก็วัยยี่สิบแปด
ครับผม
ปีนะครับออกมาจวกสโมสรครับที่จ่ายค่าเหนื่อยให้ฮักแล้วก็อาเซลซิดเวลสองนักเตะใหม่
อืม
สูงกว่าผู้เล่นชาวรัสเซีย
อ
โอ้บอกอืย่าง
ม
ฮักเนี่ยก็ได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง หกจุดห้า ล้านยูโรต่อปีโหเยอะทีเดียวนะ
โอ้ สูงสูงสูงนะ
ก็เอาสี่สิบไปคูณอ่ะหกสี่
อืม ยี่สี่
หกสี่ยี่สี่ก็
สองร้อยกี่
สองร้อยกว่าต่อปีสองร้อยกว่าล้านอ่ะต่อปีโหเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
แล้ว ก็เขาเขาออกมาบ่นนะครับสำหรับรองกัปตันทีมคนนี้นะเขาบอกว่าทำไมนักเตะต่างชาติถึงได้รับค่าเหนื่อยสูงกว่านักเตะที่เล่นดีที่สุดในทีมถึงสามเท่าเขาบอกงี้อ่าแล้วก็เป็นเหตุให้แบบ
อืม อืม
เขาเนี่ยต้องขอขึ้นค่าเหนื่อยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องโดนโค้ชเนี่ยลงโทษแทนเออมันก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วก็อีเน็บอีเน็บด้วยว่า
อืม น่าคิดนะ อ่า
ถ้าฝีเท้าเหมือนกับเมสซี่กับโรนัลโดก็ว่าไปอย่าง
อ่า อืม
อืมแล้วก็
ผมว่าจริง จริงๆนะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะก็แบบเขาก็แบบ คือมันก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เยอะเพราะว่าเขาเล่นกับปอร์โต้มา
ใช่ ใช่
ทีมชาติก็ยิงดั้งไม่ยิงบ้างด้วยนะ
อืมแต่ผมอ่าจริงๆนะฝีมือฮักนี่ผมว่ามันก็ ไม่ไม่ใช่ว่าโดดเด่นหรือแบบ
อ่า
นะไม่ใช่ว่าโหชั้นนำเก่งไงขนาดในทีมชาติเขาก็ยังไม่ใช่ตัวจริงบ้างนะ
ใช่ อ่าใช่ครับ
จริงๆนะเพราะว่า ผมว่า มันก็มีส่วนที่เออ เขาพูดถูกอ่ะ
อืมแล้วนายบอกเชลซีจะเอา
ผมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เชลซีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยุคใหม่ห้ามสูงเกินร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ
ห้ามสูงเกินร้อยเจ็ดสิบห้า
เขาจะเน้นแบบบาร์เซโลนา
อ่าแล้วก็น้ำหนักห้ามเกินเจ็ดสิบ ผอมเพรียววิ่งกัน
แต่ละคน
นัดเจสตองนี่โอ้โห ตัวกระต้อยหนึ่งกันนะแต่ละคน
ขนาด ตอนเล่นยังสู้ไม่ได้เลยคือเขาบอก
ตัวเล็กมาก
ก็ผลงานของเซนิตเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียว
อืม
หลังจากการลงหกเกมเนี่ยก็เลยแบบทำให้
อ่า ใช่
เขาไม่พอใจกันด้วยนะอย่างหนึ่งก็บอกมีข่าวบอกว่า ทางด้านของผู้เล่นของเซนิตเนี่ยแกล้งไอ้ฮักหรือเปล่าไม่ส่งบอลให้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นความจริงเลยส่งบอลก็ส่งให้อยู่แต่ว่าเขาก็เรียกร้องว่า คือเวลาพูดคุยกันเนี่ย บราซิลใช่ไหมกับรัสเซียเขาคนละภาษา
ใช่ คนละภาษา
เวลาคุยก็ต้องคุยกันผ่านล่ามเขาบอกว่าเออถ้าเป็นนักเตะด้วยกันน่าจะมาคุยกันมากกว่าถึงจะคุยคุยภาษามนุษย์เนี่ย
อืม ใช่ อ่า
ภาษา ต่างชาติเนี่ยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าน่าจะคุยภาษาเรื่องฟุตบอลเนี่ยรู้เรื่องนะเรื่องฟุตบอลภาษามันไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้
อืมใช่ใช่นะเพราะเพราะความ ความจริงแค่ส่งซิกส่งเซนก็น่าจะรู้กันแล้ว
ใช่เขาก็ดูเหมือนมองว่าเฮ้ยมันมันทำไมคนละชั้นกันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออแต่คุยต้องให้ค
หุรือถ้าถ้าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องผมก็ต้องเพิ่มเป็นสองตัวให้ล่ามวิ่งมาอีกคน
ยทันแล้ว
เขาคุยว่า
<laughs> มันจะทันไหมล่ะ ผมว่าไม่ทันนะ
ให้ล่ามมาอีกคน
อ่ะเอาผมหมดแล้วพอแล้วมีคราวนี้คราวนี้
ผมไม่มาที่ผมอีกข่าวนึงนะครับผมวันนี้ก็เป็นข่าวมหาศาลกันอ่ะคนนี้ถ้าถ้าไปอยู่กับเซนิตนี่น่าจะดีกว่านะ
อ่ะ
น่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับค่าตัวตอนนั้นคือทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมก็มีข่าวว่าเตรียมข้างนะครับผมทุบสถิตินะครับผม
อือฮึ อืม
ซื้อเนย์มาร์นะครับแปดสิบห้าล้านปอนด์
อืม อือฮึ
มากกว่าโรนัลโดด้วย
โอ้
อ่าอันนี้จะจริงเท็จขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าทางด้านเนย์มาร์เนี่ยโชว์ฟอร์มดีนะผมแล้วเขาก็บอกด้วยว่าฤดูกาลหน้ามีสัญญา
อืม อ่าฮะ
อ่าแต่จะไปปารีสหรือไม่อันนี้ต้องดูทีเพราะว่าเขาเตรียมค่าตัวแล้วถึงแปดสิบห้าล้านปอนด์
อ่า โอ้โห
อันนี้ทุบสถิติเลย
นี่เงินจริงๆรวย
โอ้ยหน่วยแล้วค่าเขาบอกว่าค่าเหนื่อยนักเตะเอ้ส่วนค่าตัวค่าเหนื่อยนี้เขาบอกว่าเยอะมากนะ
อืม
อืมบอกว่าให้ประมาณเกือบสามแสนล้าน
โอ้
ปอนด์ต่อสัปดาห์นะ
โอ้ยมันจะเยอะขนาดนั้น
อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึง
อ๋อ
<laughs> นะ
เยอะเวอร์อะเออแต่บางทีมันเยอะเกินมันก็น่าเบื่อ อืม
น่าเบื่อจริง
เอออ่ะสุดท้าย
อ่ะอันนี้เรามาปิดท้ายที่โปรแกรมนะครับวันนี้ก็มีฟุตบอลเตะเยอะแยะมากมายนะครับผมก็มีแคปิตอลวันคัพนะครับผมก็มีคู่เด็ดๆก็มีเชลซีกับวูฟนะครับผม
จ้าครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแอสตันวิลล่านะครับผมก็มี เอ่อคู่อื่นๆอีกมากมายนะครับดูที่เว็บไซต์
อ่ะ
Rakball ดอท เน็ต ได้นะครับผมแล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมมีไบเยิร์นพบโวล์ฟสบวกนะครับผมแล้วก็ดอร์ทมุนด์พบแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มีอีกหลายคู่แล้วก็คาโชซีอาครับบิ๊กแมตช์ครับฟิออเรนติน่ากับยูเว่
ครับผม อือฮึ อ่า
ตีหนึ่งสี่ห้านะครับผมก็เวลาเดียวกันนะครับตีหนึ่งสี่ห้าหมดเลยทุกรายการนะครับผมยังก็ไปติดตามดูกันได้นะครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเช่นเคยครับ
ครับผม ครับผม ครับ
อาร์ บี แปดแปด ของเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง อาร์ บี แปดแปด นะครับผมพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตสกอร์แล้วก็ผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวข่าวดีๆเช่นเคยผมวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ
ครับ รักบอล
Rakball
Live สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.